สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ความอยาก นะครับนะ ตามเขาเรียกว่า ตามความอยากของคนส่วนใหญ่หรือปุถุชนนะครับนะ คนส่วนใหญ่ชาวโลก นะครับนะ ก็มีความอยาก ไม่เหมือนกันนะครับนะ มีความแตกต่างกัน นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่คนอยาก มีอยู่ใกล้เคียงกันและ เป็นส่วนใหญ่นะครับนะ อยากจะร่ำอยากจะรวย อยากจะมีฐานะอยากจะมีทรัพย์สินอย่างโน้นอย่างนี้ นะครับนะ นี่คือ ข้อนำเสนอแนะและข้อ ที่จะให้ ข้อคิด และวิธีปฏิบัตินะครับนะที่ จะให้สมกับความอยากหรือความสำเร็จตามความอยากนั้น มันก็ต้องมีองค์ประกอบนะครับนะมีเขาเรียกว่า มีอุปกรณ์ นะครับนะ ทำความอยาก ให้สำเร็จได้อย่างที่เราอยากครับ ก่อนอื่นลุงบุญส่งต้อง นะครับนะ ให้ เขาเรียกว่า ให้ประจักษ์พยานในเรื่องของ ที่ลุงบุญส่งได้ปฏิบัติมานี่เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ของลุงบุญส่ง นะครับนะท่านฟังดูแล้ว ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของท่านครับ แต่จุดประสงค์ของลุงบุญส่งที่ต้อง นำในเรื่องนี้นะครับนะ มาเป็นคลิปและ พูดอยู่บ่อยๆก็คือในเรื่องของ เขาเรียกว่าความสำเร็จในชีวิต นะครับนะ ที่จะต้องมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับนะที่จะนำไปสู่ในเรื่องของ ความสำเร็จหรือให้สมกับความอยาก นะครับนะที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นเอง นี่คือในเรื่องของ คนเราส่วนใหญ่ ก็จะมุ่ง หาในเรื่องของความอยาก นี้ เป็นเขาเรียกว่า เป็นส่วนใหญ่ นะครับนะ คือร้อยละ90กว่าก็แล้วกันนะครับนะ100คนนี่ก็90กว่าคน ก็อยากจะมีคน นะครับ เขาเรียกว่าความร่ำรวย นะครับนะนี่ก็เป็นความปรารถนาสูงสุดแต่ทำไมล่ะครับนะจึงทำไม่ให้คน ร่ำรวยได้นะครับนะ ก็เพราะที่ลุงบุญส่ง จะนำเสนอและเป็นข้อ เสนอแนะนะครับนะให้กับท่าน ลองพิจารณาดู นะครับนะ ที่ลุงบุญส่งให้เห็นนี้ มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าประสบการณ์และปฏิบัติจริงนะครับนะมานำเสนอต่อท่าน นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งอยาก นะครับนะคืออยากมีควายอยากมีทรัพย์สินนั่นเอง นะครับนะที่จะปัญหาคือเรียกว่าปัญหาแก้จน นะครับนะ ที่ลุงบุญส่งใช้อุปกรณ์สุดยอด นะครับนะของการ เขาเรียกว่า นำไปสู่เขาเรียกว่าความมีควายหรือความมีฐานะนั่นเองนะครับนะในเรื่องของ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะครับนะ ความทุกข์นั้นก็ลดน้อยลงนะครับนะ นี่คือในเรื่องของ ลุงบุญส่งจะให้ในเรื่องของ ข้อเสนอแนะและข้อคิดและข้อปฏิบัติ และประสบการณ์จริงของลุงบุญส่ง ลุงบุญส่ง นะครับนะขอบอกว่าอุปกรณ์อะไรที่ทำให้ลุงบุญส่งต้อง มีควายขึ้นมาในระดับนี้ทั้งๆที่ลุงบุญส่งนั้น เริ่มต้นจาก ไปกู้เงินเข้ามานะครับนะ แล้วก็มาดำเนินการ เลี้ยงนะครับนะ ที่ลุงบุญส่ง ที่จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรครับนั่นก็คือ ธรรมะครับ ของ พระพุทธเจ้านั่นเอง ลุงบุญส่งใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับนะมาเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือดำเนินการในเรื่องของ ให้มีควายนะครับนะมีมากตัวขึ้น มากตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ลุงบุญส่ง ก็ เขาเรียกว่า เริ่มมีความสุข มีความสุขนั่นก็คือมีความสบายกายสบายใจนั่นเองที่ตามอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าบอกว่า ความทุกข์นั้นเป็นของทนได้ยาก เพราะความทุกข์นั้นก็ก่อให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับนะ ที่พระพุทธเจ้า ได้ ให้อยู่ในคำสอนของเขาเรียกว่าอริยสัจสี่ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งจะต้องให้เห็นว่าที่ลุงบุญส่ง ได้ ให้เป็นประจักษ์และลุงบุญส่งต้องใช้เป็นเขาเรียกว่า เป็นแบบหรือเป็นต้นแบบนะครับนะในเรื่องของการทำคลิปของลุงบุญส่ง เพราะลุงบุญส่งได้ปฏิบัติจริงนะครับนะได้ ทำแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ นะครับนะเหมือนกับพระพุทธเจ้า นะครับนะหรือพระอริยสงฆ์ องค์อื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของ เดินไปสู่นิพพานอรหันต์ได้ก็เพราะว่า เขาคุมตัวเองนั่นเอง นะครับนะ อันนี้เมื่อเขาคุมตัวเองได้แล้วนะครับนะ คุมตัวเองนั้นท่านก็คิดว่าเอ๊ะจะคุมอย่างไร ลุงบุญส่งก็ให้ข้อเสนอแนะว่า ต้องคุมในเรื่องของอายตนะหกครับที่ลุงบุญส่งเคยพูดอยู่บ่อยๆ นะครับนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับนะ เราคุมตรงนี้ มันก็มีหลักปฏิบัติที่ว่าแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรนะครับนะที่จะคุมในเรื่องของ อายตนะหกของเราได้นะครับนะเมื่อก่อนลุงบุญส่ง ก็ไม่เข้าใจและไม่ค่อย ที่จะ เขาเรียกว่าสนใจนะครับนะในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าลุงบุญส่งจึงล้มลุกคลุกคลานในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ในเมื่อลุงบุญส่งได้มาปฏิบัติจริง นะครับนะ แล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าควบคุมอายตนะหก พุทธเจ้าบอกว่าในเรื่องของการควบคุมอริยะ เขาเรียกว่าอายตนะหกนั้นนะครับนะเราจำเป็นที่จะต้อง นะครับนะเข้าใจก่อนว่า อายตนะหกนะครับนะหูตาจมูกลิ้นกายใจ ในเมื่อเราเขาเรียกว่า ใช้หลักปฏิบัตินะครับนะเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่าการได้ยินเสียง เราก็สักว่าได้ยิน นะครับนะ การได้ เขาเรียกว่าได้ดูเห็นตานะครับนะตาเห็นรูป เราก็ว่า สักว่าได้เห็น นะครับนะเมื่อเราได้ยิน ได้กลิ่นรส ได้กลิ่น นะครับเราก็รู้สักว่าได้ดม เราลิ้มรส นะครับทางลิ้นก็เราก็สักว่าได้ลิ้มรสนะครับนะ เมื่อเราได้เขาเรียกว่ากระทบ นะครับความสัมผัส นะครับนะ ทางกายหรือใจเราก็รู้ว่าสัมผัสหรือรู้จัก ว่าสัมผัส นะครับนะหรือได้ ความกระทบ ทั้งกายและใจ นี่คือเขาเรียกว่าอายตนะหกที่ลุงบุญส่ง ต้องควบคุม แต่ตอนนั้นลุงบุญส่งไม่ได้เข้าใจว่า จะคุมอย่างพระพุทธเจ้าที่ลุงบุญส่งได้พูดไป ดูก็สักว่าดูนะครับนะฟังก็สักว่าฟัง นะครับนะลิ้มรสก็ รู้จักว่าลิ้มรส นะครับนะ ได้สัมผัสทางกายนะครับนะเราก็มีความรู้สึกว่าได้กระทบทางกายแต่เราลุงบุญส่งได้ไม่ได้ เขาเรียกว่าปฏิบัติอย่างนี้มาก่อนแต่ลุงบุญส่งได้มาเจาะลึกในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตรง นะครับนะตรงตามที่ลุงบุญส่งได้ปฏิบัติมาก่อนเก่านะครับนะตั้งแต่เริ่มต้นในเรื่องของการเลี้ยงควายมานะครับนะ นี่ก็เป็นปีที่เขาเรียกว่าปีที่16นะครับนะที่ลุงบุญส่งได้ปฏิบัติมา ลุงบุญส่งก็ขอ เสนอแนะหรือข้อแนะนำว่า ไม่ว่าอาชีพไหนๆครับถ้าท่านคุมในเรื่องของอายตนะหกของท่านได้ ถึงแม้ว่าไม่ได้คุมได้ นะครับนะให้อยู่หมัดทั้งหมด แต่ท่านก็ต้อง พยายามนะครับนะคุมในเรื่องของอายตนะหก นะครับนะ ไม่ว่าจะฟังดูนะครับนะ ลิ้มรสนะครับนะหรือสัมผัสทั้งกายนะครับทางกายนะครับหรือทางใจ นะครับนะที่มากระทบท่านก็ต้อง เข้าใจในส่วนนี้นะครับนะ เช่นลุงบุญส่ง นะครับนะที่ได้ นะครับนะในเรื่องของ หลักปฏิบัติมา เพราะลุงบุญส่งนะครับนะ เห็นควายเลี้ยงควาย เราก็สังเกตดูว่าเอ๊ะควายนี้ เราเลี้ยงมา เราจะตีจะด่าจะว่าอย่างไรนั้น เขาก็ไม่เคยเถียง นะครับนะเขาก็ไม่เคยบ่นเคย ตอบโต้เรา นะครับนะลุงบุญส่งก็ใช้หลักนี้มาพยายามฝึกตัวเอง นะครับนะเมื่อได้ยินเสียงที่ว่า มากระทบหูว่า เราไม่ชอบ เราไม่ อยากจะฟังในเรื่องที่ เรา ขอเรียกว่ามาเสียดแทงใจเรา เราก็ เอาในเรื่องของสิ่งนี้ก็สักว่าได้ฟังอย่างพระพุทธเจ้าว่านะครับนะ อย่าไปถือสาเลยนะครับนะถ้าเรานำมาเป็นในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่า ความโกรธขึ้นมานะครับนะโต้แย้งกันก็ต้องมีเรื่อง นะครับนะ นี้ก็ลุงบุญส่งก็ต้องใช้พยายามพอสมควรครับ นะไม่ใช่ว่า <coughs> ประทานโทษครับ ไม่ใช่ว่า นะครับนะทำแล้วเลยจะทำได้เลยนะครับนะก็ต้องฝึก นะครับความอดทนนั่นเองนะครับนะก็ขึ้นอยู่หลักในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะ เรียกว่าหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า ในเรื่องของความอดทนในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการเก็บออมในเรื่องของการ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าให้พ้นทุกข์ในเรื่องของความยากจนในเรื่องของพ้นทุกข์ในเรื่องของความอดอยาก นี้มันก็ต้องมีในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนนะครับนะหรืออุปกรณ์อื่นๆเข้ามาช่วย นะครับนะ ให้เรานั้นประสบความสำเร็จ นะครับนะไม่ใช่ว่า เอ๊ะอยากจะร่ำอยากจะรวยแต่ก็ไม่อยากจะ ทำงานไม่อยากจะ เก็บเงินเก็บทองนะครับได้เท่าไหร่มาก็ใช้หมด นะครับนะไม่ได้ฝึกตัวเองนะครับนะไม่ได้แก้ไขการกระทำของตัวเอง ก็คนเราก็ต้องนะครับนะพบแต่ความยากจนพบแต่ความลำบากอยู่ไปตลอดเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่แก้ไขที่ตัวเองเราไม่ดูตัวเองเราไม่สำรวจตัวเอง นั่นเองนะครับนะนี่คือในเรื่องของ ข้อ นะครับนะแนะนำ และ ประสบการณ์ปฏิบัติจริงของลุงบุญส่งที่ได้เห็น เพราะว่าลุงบุญส่ง ให้ควายทั้งน้องภรรยาและน้องชายของลุงบุญส่งไปเลี้ยง เขาก็ทำอยู่แบบเดิมๆนะครับนะ เลี้ยงแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆนะครับนะปฏิบัติตัวแบบเดิมๆไม่เคยปรับเปลี่ยนในเรื่องของความคิดการกระทำของตัวเอง เขาก็อยู่แบบเดิมๆยากจนอยู่แบบเดิมๆนะครับนะควายที่ให้ไปก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับนะเพราะเขาไปเลี้ยงผิดแบบนะครับนะเขาไปขังคอกแบบว่าเลี้ยงกับหมู นะครับนะ ให้กินฟางแห้งบ้างให้หญ้าสดบ้าง ก็ยังไม่เพียงพอต่อในเรื่องของความเจริญของควาย ทั้งๆที่ลุงบุญส่งไปนำ เสนอและข้อเสนอแนะ นะครับนะเขาก็ไม่เชื่อไม่ฟังเขาก็เชื่อในตัวส่วนของเขาเองว่านั่นแหละเขาทำถูกต้อง เขาทำแล้วเขาก็จะต้อง มีความสบายใจสบายกายด้วยเห็นไหมล่ะครับ นี่คือความเขาเรียกว่าความเข้าใจผิดเหมือนกับ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะที่บอกว่า คนเรานั้น นะครับนะ ก็ไปตกอยู่ในอำนาจของจิตใจในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นนะครับนะพระพุทธเจ้าบอกไว้เลยว่าธรรมะหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลุงส่งเน้นอยู่ตลอดนั้นก็คือในเรื่องของ ความยึดมั่นถือมั่นนะครับนะในตัวเองนั่นเอง จึงเขาเรียกว่า เกิดแต่ปัญหาความทุกข์ยากความยากจนความเขาเรียกว่า ความลำบากยากเข็น เพราะเราไปยึด สิ่งใดไว้นะครับนะ ก็มีในเรื่องของทั้งความโกรธนะครับนะพุทธเจ้าบอกว่ามันมีอยู่3อย่างนะครับนะที่คนเรานั้นส่วนใหญ่ยึดมั่นถือมั่นนั่นก็คือ ราคะครับ ท่านไปยึดมั่นว่าไอ้ราคะ คือกิเลสเนี่ยครับนะในเรื่องของกามตัณหา ท่านไม่อยู่ในหลักของ ปุถุชนคนธรรมดา คือความอยากนั้นก็มีทุกคนแต่เราไม่ ระงับยับยั้งใจ นะครับนะอยากจะได้อยากจะ สัมผัสไปเรื่อยๆนะครับนะ มันก็เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเพราะเราอยู่ไม่อยู่ในหลักของเขาเรียกว่าเดินสายกลางของปุถุชนคนธรรมดานะครับนะเพื่อที่จะ สร้างฐานะสร้างในเรื่องของ ราคะตรงนั้นนะครับนะให้เกิดประโยชน์เพื่อสร้างเขาเรียกว่าครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่สมบูรณ์ครอบครัวที่มีความสุขมีพร้อมทั้ง ทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในนั่นก็คือในเรื่องของอริยสัจเจ็ดขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรัพย์ภายนอกนั้นก็คือทรัพย์สินเงินทองนะครับนะทุกอย่างที่เราอยากได้เพื่ออำนวยความสะดวก นะครับนะถ้าเรารู้จักในเรื่องของใช้หลัก เดินสายกลางของปุถุชนคนธรรมดาเราก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับนะได้เช่นเดียวกัน นะครับนะแต่เมื่อเรามีความสุขได้ทั้ง ทางทรัพย์สินเงินทองทั้งได้ทั้งความสำเร็จแล้ว เราก็ นะครับนะ จิตใจของก็เลื่อนเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อน ความอยากของเรา นะครับนะเพราะเราอยากอย่างนี้นั้นมันก็ยังมีความทุกข์อยู่อย่างเหมือนกับพุทธเจ้าพุทธเจ้านั้นเป็น นะครับนะเขาเรียกว่าพระมหากษัตริย์ ทำไมท่านมีพร้อมแล้วทั้งหมดทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญมีหมด แต่ทำไมท่านถึงแสวงหาออกบวชในเรื่องของเขาเรียกว่าที่ไม่ให้เกิดความทุกข์เลยนะครับนะเขาเรียกว่า มีความสุขเป็นอมตะคือความไม่ตาย นะครับนะที่แสวงออกมาลุงบุญส่งเคยพูดแย้มอยู่ตลอดว่า ไอ้ความไม่ตายนั้น ลุงบุญส่งก็ถึงบางอ้อลุงบุญส่งเคยได้พูดไป แต่ก็มีเขาเรียกว่า แฟนคลับบางท่านนะครับนะที่ลุงบุญส่งนั้นพูด อาจจะ ติดขัดในเรื่องของการเรียบเรียงคำพูดหรือเรื่องการความคิดในเรื่องของการพูดที่เราจะต้อง พูดในเรื่องที่เราอยากจะพูดแต่บางครั้งนั้นความคิดและมันสมองของเรานั้นอาจจะ เขาเรียกว่า แห้งนะครับนะ <laughs> คือ เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับนะมันก็ไม่สามารถปฏิติประต่อหรือทำงานได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองมันก็ทำให้เรานั้นพูด นะครับนะบางครั้งนั้นก็ ผิดพลาดไปหรือไม่ตรงกับที่เราต้องการที่จะพูด มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง ฝึกพูดฝึกทำฝึกปฏิบัตินะครับนะสิ่งไหนมันผิดไปแล้วเราก็แก้ไข นะครับเราไม่ดื้อแพ่งนะครับนะเมื่อแฟนคลับ นะครับให้ข้อเสนอแนะให้ข้อคำติชมมาลุงบุญส่งนั้นก็น้อมรับ นะครับนะเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงเพื่อแก้ไขในเรื่องของการสื่อสารครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเราสื่อสารไปนะครับนะแฟนคลับชอบใจแฟนคลับ ฟังแล้ว มีเหตุมีผลฟังแล้ว น่านำมาเป็นข้อคิดหรือปฏิบัตินะครับนะ ท่านก็จะได้เขาเรียกว่า ได้เป็นความรู้นะครับนะนี่คือลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องพยายามนะครับนะทำความเข้าใจกับตัวเองอยู่ตลอดว่า ทำอย่างไรที่เราจะสื่อสารให้กับแฟนคลับหรือ ลูกๆหลานๆนะครับนะเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับ ลูกๆหลานๆหรือแฟนคลับนะครับนะที่ยังมีปัญหาในเรื่องของความทุกข์อยู่นะครับนะลองเก็บเอาไป เป็นข้อคิดนะครับนะที่ลุงบุญส่งมีความปรารถนาก็คือในเรื่องของการส่งต่อในเรื่องของประสบการณ์นั่นเอง เมื่อลุงบุญส่งได้มีประสบการณ์ในเรื่องของนำนะครับนะ มาเผยแพร่นั้นก็เพื่อที่จะให้แฟนคลับหรือลูกๆหลานๆทุกคนนั้นลองเอาไปเก็บข้อคิดและ เมื่อเห็นว่า เราสามารถที่จะปฏิบัติได้หรือสามารถที่เราจะ สร้างฐานะของตัวเองให้อยู่ดีมีสุขหรือให้สำเร็จตามเป้าหมายของต่างๆคนที่เราต้องการได้ ก็ลองเก็บเอาไปคิด และเห็นว่ามันดีหรือ สามารถที่จะนำมาปฏิบัติต่ออาชีพของตนเองทุกๆอาชีพลุงบุญส่งว่าเป็นอาชีพที่ดีทั้งนั้นแต่ก็ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตครับซื่อสัตย์สุจริต เราทำไปนะครับนะเราไม่ตกอยู่ในเรื่องของความยึดมั่นในเรื่องของ พระพุทธเจ้าบอกว่า ราคะโทสะ ราคะโทสะโมหะ เราอย่ายึดมั่นถือมั่นหรืออย่า ไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นครับ เมื่อเราพยายามฝึกจิตใจของเราฝึกตัวเราเองตลอด มันก็จะค่อยคลายหายจางไปโดยอัตโนมัติเมื่อเราเคยชินหรือติดเป็นนิสัยครับ นี่คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลักในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตจริงของลุงบุญส่งที่นำมาเผยแพร่ในเรื่องของการเลี้ยงควายครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอในเรื่องของแนวคิดและหลักปฏิบัติและประสบการณ์ ที่ลุงบุญส่งได้ปฏิบัตินา ทำให้ลุงบุญส่งนั้น ก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของเขาเรียกว่า นิพพานอรหันต์ขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าไม่ได้ ตลอดไปหรือ ทำสำเร็จแต่ก็ลุงบุญส่งก็ได้พบกับเขาเรียกว่านิพพานอรหันต์ชั่วคราวครับ ชั่วนาทีชั่วโมงที่ลุงบุญส่งเกิดความสุขความสบายใจและได้เข้าใจและได้ เข้า เขาเรียกว่าเข้าถึงหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มากๆยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ